สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุปูสุคน สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลก สวัสดีแอดมินทั้งสี่ท่านของตีไม้นะคะโอกพาตีน้อยมาเล่นหิมะนะคะทุกคน ก็เห็นตะแกมแล้วเด้อ ไอเชื่อแล้วได้
På det.
<laughs> สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
เออหิมะลงอีกแล้วนะคะทุกคนนี่เห็นบ่ อันนี้มันสูงมากเลยเคียงแอวเด้อพี่น้องบลุบ เมื่อวานนี่ย่างไปนะ อ่ากายหัวเข่ามาอีกเกือบถึงเอวพี่น้อง
Again.
คาซาโด
I go to kill.
Ja, du bara snö, ja. Nej.
I killed him. He's dead. Now you're next.
เอ๊ะไอ้ไหนไหนโอ้ลูกไส้กระไดพี่น้องไปค่ะ โอ้หิมะลงอีกแล้วนะคะ ทุกคน อันขาวๆนั่นคือหิมะเด้อค่ะ เด้อคุณน่ะขาวๆ อันอันไม่เพิ่นบ่เล่นได้อพี่น้องพอเพิ่นซื้อให้บ่เล่นได้อย่ามันพัง <laughs> ลูกไส้ก็ได้โอ้ หิมะลงแล้วแล้วหิมะลงอีกมื้อนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็สิมี หลังจากนั้นไปก็สิเป็นฝนตกนะคะ ทุกคน ฝนตกแล้วบัดนี้ มันก็สิมื่นบัดนี้พี่น้อง วันจันทร์ข่อยก็สิไปโรงเรียนก็สิมื่นตุลุดเตเล็ดในบัดที่นี่ นะคะ ประมาณนั้นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ <laughs> ทั้งพุ่นอันหิมะมันหลายหลายเด้อค่ะพี่น้องเห็นว่าอ่าตีไม้สิพาลูกไปเล่นตรงนั้นเด้อค่ะ อ่าเพราะว่ามันเป็นเนินสูงเนาะมันก็ตุลุดตุลุดลงมาได้แต่ว่ามันสูงแห้งค่ะพี่น้อง มันไก่หัวเข้าไปพุ่นนะเอาตีน้อยสิเล่นแล้วเด้อค่ะ Kom en to en to เอเย็น เย็น เย็นนะเย็นนะเย็นเย็นเข้ามานะ <laughs> โอ้กว่าสิมื่นเอามาเนี่ย <laughs> โอ้ยบักคำหน่อยเอ้ยบักละ <laughs> มันบ่ลงพี่น้อง <laughs> เอาวันนี้สลบสไลด์ทั้งหิมะเรา เห็นไหมมันมันหนานะพี่น้องนะคะ Kanskje du må ta her Theodor Theodor
Hæ?
Oppa og ned แล้ว Den ikke så gøy. Gå sammen part du gjør det. นะ <laughs> Fordi han ikke uh, sitter her. Oppa.
Jo, det går an.
Nei, forsiktig. โอ้ยหัวสักกระเทียมซะเนาะหัวสักกระเทียมซะเนาะพี่น้อง เอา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  <laughs> เอาได้แค่นี้แหละพุ่นทั้งเทิงพุ่นไปเร็ว เอาสลบสไลด์แล้ว
Hjelp.
เย็น นาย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  Kom her Theodor Kom på vei her.
Mamma,
Ja.
slo meg.
<laughs> Hvem?
Jeg brakk Jeg fikk vondt
Oh, ja.
av å bæsje på deg. <laughs>
Nei, jeg snakker fint, du. Hei, hei. โอ้หิมะลงอีกแล้วค่ะทุกคน อันนี้ตอนนี้ลงบ่ลงหิมะตกบ่หลายเด้อค่ะ ตกนิดเดียวเห็นบ่เป็นเม็ดเป็นเม็ดน้อยๆนะคะ แต่เมื่อวานนี้ตกหนักมากทุกคน แบบ <laughs> แบบว่าอันชนิดที่ว่าย่างไปแบบว่าอันแว่นตาเขานี่มีแต่หิมะโรยลงมาเลยค่ะพี่น้อง
Hæ? Hæ?
Ikke äta han tisser
Nei.
Hei. เอาตีหน่อยกินอันอันหิมะด้วยพี่น้องมันกินบ่ได้เที่ยวโดนไหนแต่ว่าแบคทีเรีย
Nei, ingen, ingen har tissa der.
Du tisset alle tisser her.
Nei.
อันหมามันเหี่ยวใส่จะไป
Ikke Gud.
โอ้ไหนเที่ยวโดกินหิมะตอนนี้บ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันแบคทีเรียมันสิมีอันเขาเอิ้นอีหยังบ่ล่ะเป็นตัวน้อยๆนะแหมเติบๆอยู่ในอันหิมะน่ะเที่ยวโดมามาสั้นไหนนี่นะคะทุกคนโอ้ยเว้ายากนี่ลูกไส้ก็ได้ใส่รองเท้าตีน้อยนะเนี่ยสามสิบหกใส่เบอร์เดียวกันค่ะทุกคนฮะ ยะ
Mamma, jeg skal ake deg konestien.
Her aga oppe her.
Nei, da kan jeg det.
Det er ikke nede, nei. Ikke lov. โอเคฮะดา
Dra meg!
นาย <laughs> มันสิลงไปข้างล่างมันบ่ได้มันอันตรายทุกคนเวลา
Dra meg!
พาลูกไปเล่นเนี่ยต้องเบิ่งดีๆเด้อค่ะเด้อมันอันไหนหม่องไหนมันเป็นตะเลนหม่องไหนบ่เป็นตะเลนมันอันตรายค่ะทุกคน
Dra meg!
นี่นะคะกับอีกมือนึงกับหิมะนะคะ ทุกคนยะยะ
Mamma!
เนี่ยลงนะอ่าเริ่มตกแรงแล้วนะคะ
Herregud, mamma, du er tung her.
แต่ก็ไม่แรงเท่าไหร่ นี่นะคะทุกคน
Mamma!
Yes.
Jeg sa at du skulle dra meg!
Ja, men du snakk.
Så kom her, du! Derfor er du tung her.
โอเคฮะดา Snakke neste år. <laughs>
Ikke snakk til meg, for du har ikke lyst til å dra meg.
Ja, så god mamma ikke så fin nå. Jeg er vond in fot.
Ikke snakk til meg igjen.
<laughs> Kan du,
Ikke snakk til meg.
kan du gå?
Ikke snakk til meg.
Kan du gå? เอา Kom.
Nei, du har ikke lyst til å dra meg, og det
เอาเนี่ย
Ikke snakk til meg.
เอา <laughs> มันเป็นกระโดดว่าว่าฟอซิมันมันหนาอยู่ค่ะหิมะทุกคน
Ikke snakk til meg.
กระโดดไปตามต่อนี่โอ้ย
Ikke snakk til meg!
ไอ้จะส่งก็ไม่ได้ไอ้สนอกก็มีเชิลนะอย่ามาบอกกับฉันนางบอกสิ
Så slem, mamma.
เออ
Mamma, så slem av deg.
นาย
Jo,
แคมสแล ม
du drar ikke meg.
โอ้ตายแล้ว
Ikke snakk,
ลูกชาย นี่ก็ได้
ikke snakk til meg igjen.
ลังมือก็บอกผู้เดียวได้พี่น้องข่อยก็ย้าน
Ikke snakk til meg igjen.
ไอ้ just นายเททุนเหรอมาวะ
Ikke snakk til meg! For da tar
Lily? Jeg snakker med deg. Venn. <laughs> นี่ละพี่น้องความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ของของตีไม้กับตีหน่อยค่ะทุกคนโอ้หิมะลงอีกแล้วสามวันสี่วันติดต่อกันเลยค่ะทุกคน Nei, det var tissa. I går. Jeg venner mamma han tar den han tissa het. เอาหมาเฮาเจอโดดได้อีเชเกยลูกชายนี่ก็บอกบ่รู้เรื่องแล้วก็
Ikke snakk til meg igjen.
ตบบ้องหูดีไหมเนี่ย เดี๋ยวตีไม้บอลเลนด้วยพี่น้องนี้นะคะ อีกวันหนึงกับหิมะแล้วก็กับลูกไส้ค่ะพี่น้องโอ้ยมึงก็เดี๋ยวนั้นหืมหืมโอเค โอเค โอเค
Nei, ikke snakk til meg igjen, mamma.
Ikke snakke med deg.
Jo, for at du
Er det din seng? Er det din seng?
Nei.
อ่าอ่าตีไม้ถามว่าอันนี้ของอันอันที่นอน เธอบ่
Ikke snakk til meg, for at du har ikke lov til å dra meg.
เอา Really? Jeg snakker med deg? Jeg snakker med deg. <laughs> Er du tuller? Kan vi sitte der? Kom, sitt.
OK. Mamma!
โอเคเด้อพี่น้องเด้อก็ขอให้หมู่เจ้าพบเจอแต่สิ่งดีๆสุขภาพแข็งแรงบ่อดบ่อยากบ่เจ็บบ่จนนะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานหยิบจับหยังก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองค้าขายก็ขอให้ร่ำให้รวยมีโชคมีลาภนะคะ มีเงินมีทองใส่บ่ขาดมือเด้อพี่น้องเอ้ยนะคะ สุขอยู่ดีกันอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงกันทุกทุกหน้าทุกตาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเอ่อคลิปนี้ตีไม้ก็ขอลากันไปก่อนแปดนาทีเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวหมู่เจ้า
Nå snakker ikke du til meg igjen.
จะรำคาญ <laughs> โอเคค่ะสลังเฮค่ะ
Dra meg!